เรียนเชิญมางานนี้กันเยอะๆนะครับ
สองใบเนี่ยดีใจแล้วถูกหวยเขาบอกนะซื้อเท่าไหร่ไม่ต้องไปถามกัน
ความเป็นพี่น้องยัง
อ่า
ยังมียังมีเหมือนเต็มร้อย
รถติดดินและรถเกี่ยวเห็นเขาทำมั่งแล้วก็เอามา
ลงเฟซลงไลน์กันเพียบไปหมด
จริง
ข่าวว่าอ๊อตเอาเด็กชงมาด้วย จะชงได้หรือเปล่าวันนี้
ช่างกิ๊กอ่ะไม่ได้ทำรถสต็อก
ไม่ได้สต็อกหรอก
ทำตามออเดอร์อย่างเดียวไม่ค่อยว่างเขินด้วย
เขินอายกล้องผมผมหน้าด้าน
สมบูรณ์นี่คือเราอยู่พื้นที่นี้ป่ะ
เอ่อจะอยู่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์
เต็บ location อะไรวะไอเขาเรียกอะไรนะ
สโลแกน
สโลแกน ใช่
ขอให้ลองหน่อย
ขอให้ลองหน่อย
ที่จะขายได้ไม่ได้มันก็ต้องทำกันไปอย่างเงี้ย
ของนามาซื้อเองเลย
เจ้าของเลย
เจ้าของนามาซื้อเองเลย
เขาชอบพวกนี้
เขาชอบ
ขายของเก่ง
ไม่เห็นแรงเลย อ่าพอแรงเสร็จปุ๊บมันอ๋อทำไมมันกินน้ำมันอ่ะ
เท่ากับไอ้ตัวนี้ใส่มอเตอร์เหมือนสิบสอง
เหมือนสิบสอง
อันนี้ได้ของใหม่ด้วยราคาก็ถูกลงด้วย ได้ตังค์ได้ตังค์ไปซื้อมอเตอร์ไซค์เจ็ดหมื่นอีกคันหนึ่ง
อย่างอู่ทำรถก็แรกๆอ่ะก็ไม่ได้ว่าแบบสมบูรณ์แบบกันทุกอู่หรอก
ผมเปลี่ยนไม่เป็นอย่างเงี้ยอ่ะ
พี่พี่ก็ต้องเป็นเลย เปลี่ยนเองก็เปลี่ยนได้
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นใช่ปะ
ไม่ได้ยาก
ทำนี่ก่อนเลยทำขาทำซองผมก็ประกอบ
แรงแมงป่องแล้วก็ช่วยๆกันสนับสนุนมา
ขอบคุณมากๆครับแมงป่อง
เราเข้าไปในห้องฆ่าเชื้อก่อนนะครับผม
เครื่องท็อป ซี เอ็น ซี แมงป่องเนี่ยเขากัดเองเขาคิวด้วย
พอมีมาทีเนี่ยโอ้โห ตาอูนี่ ไปจ้องจิ้มกันเลยอ่ะ
แต่ถ้าไม่ได้เรียนนะคือเสียเปรียบ
ใช่
เหมือนการรบนี่แหละ เขาให้ไปยิงดันเอาไปเฟี้ยง ขอให้ยิงยิงทุบมันเลยกันแล้วกันแต่ผมยิงไม่เป็นทำนองนั้น
ไม่เปลี่ยนเดี๋ยวมันฟองต่อยแน่ ต่อยปวดเลย ต้องเปลี่ยน
ก็มันไม่รั่ว
ต้องรู้ไม่อยากให้รั่ว
เออ
ก็จะมีมดรถเกี่ยว ไม้ลงกลึง มีแมคโคร
แต่เครื่องคอมมันเร็วนี้สดใหม่กว่า
มันใหม่กว่าพี่ ยิ่งตัวละล่ามันก็ยิ่งสดกว่า
ผมเองผมก็ทหารเก่า อายุไม่เยอะจะอาสาไปสักเดี๋ยว กลัวไปแล้วจะเป็นภาระ
ไม่ได้ไปช่วยเท่าไหร่
ใช่
ที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ งานชมรมรถเกี่ยวข้าวไทยจังหวัดพิจิตร
แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องของอ๊อตรถเกี่ยวไรเดอร์ด้วยครับ